นี่ไงเราดูด ไม่ใช่ปนี่ไงเราผัก นี่ไงเราปาดนี่ไงเราปาด เอาเลย ชูกำลังนั่นแหละ <laughs> ชูกำลัง ไอ้เหี้ยกูโดนว่ะเฮ้ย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  ชูกำลัง ชูกำลังมาดิ ชู กำลังไอ้สัตว์ <coughs> เหี้ยกูไอจริง
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。
กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNoผมวันนี้ผมจะไม่เล่นเกม ROV นะครับผมกับในการลงแรงนะครับผมนะเดี๋ยวนี้พักเล่นเกม speed ดีไปก่อนนะครับผมมาเลยเลยสายเดี่ยวนี่แหละนะ solo solo เดี๋ยวแต่ข้ามไอ้ช่วงนี้ก่อนช่วงเลือกตัวนะครับผมจะได้ไม่ต้องเปลืองเมมนะแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ โอเคมาแล้วนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงมามาละ ลุยลุยลุย แมตช์นี้ carry หนึ่งว่ะ ไอ้เหี้ยกูก็เพิ่งสังเกต นี่เรามาเล่นซูเปอร์แมนนะผมซูเปอร์แมนมาปั่นในแรงนะสักครู่นะ ฮึบจู้ นี่ ซูเปอร์แมนปั่นนะบอกเลยมีฮามาเดี๋ยวให้ช่วยซาต้าก่อน แมตช์นี้มา mage ว่ะ สุดยอด ไอเราก็เพิ่งสังเกตไงว่าเอามี mage สองตัวนี่ว่ะ ไอ เกมขาดตำแหน่งแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรรอดหรือร่วงไม่รู้อะ เอาหมดอะช่วงเนี้ย ข้างล่างนี่โดนรุมโซมิน่า อย่างเมามันเลยจังหวะนี้ เฮ้ย แวนแวนแวนวะ แวน อุ้ย จวบจวบจวบ <laughs> บอกแล้วล้วงแวนไว้ก่อน ยังไง ฮึบชุบ อ่ะเดี๋ยวออกนี่ด้วยสนับสนุนนะเอ้ามีหน้าออกสนับสนุนนี่หว่าไม่รู้มันออกอะไรของมัน สวยโอ้ยมาดีมาดีช่วงต้นเกมแต่ขออย่างเดียวเละช่วงปลายเกมนี่อย่าแพ้เลยนะคืออายเลยนะเอาจริงๆอายนะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอัพอันสองก่อนอันสองสำคัญมาก สำหรับผมนะสำคัญมากเลยเอาไว้ปั่น โอเค ยังไง มาวะเอ้ย อืมทนไม่ได้อะเราล้างวับได้นะ ฮึบจวบ เฮ้ยช่วยกูหน่อยมึงช่วยกูหน่อย อืบอืมรอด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 กูมาแล้ว เมียหน้าเป็นเมียน้อยของข้า ไงแวน สองตัวนี้แม่งชอบเล่น ตุกติกตุกเออวู้ วู้ เสียง จูดจูดกูไม่ให้ จูดโอ้ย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  พลาดพลาดพลาด ไอ้แรดยังไงไอ้แรดโดนเออนั่นแหละ เอาดีจังหวะนี้เออเอาเอานัวเนียกูเลย นี่ไงเราดูดไม่ใช่ปะ นี่ไงเราผลัก นี่ไงเราปาดนี่ไงเราปาดถอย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 อืมกูรับ damage คนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้แวนแม่งตีกูยับเลยถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยครับผมเพราะว่าผมใช้หูฟังอีกอันนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิผมใช้หูฟังที่ เขาแจกมาให้นะผมนะ เสียงมันจะเบาๆนะฮะโหนี่สี่หนึ่งเลยเนี่ยขณะตำแหน่งขาดนะเนี่ย แต่จริงๆไม่เชิงขาดหรอกแต่ว่า carry เราเป็นป่านะฮะ carry เราเป็นป่า ยังไง นี่เรานี่เราปาดโอ้ย โอ้เย่ ถอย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  อืม โอ้เชี่ย โอเคมาแทงให้มีหน้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ จูด สวย มึงเข้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอีกตัวมา สัตว์ เมดมาเฮียกลับบ้านเลยจังหวะนี้ กลางป้อมใกล้แตกใกล้แหกแล้ว ชูบนี่แล้วชูกำลังไปสมบัติผ้าคมแล้วซาต้ายังไง มึงไปโน่นกูไปนี่โอเค ตามนั้น โอ้ยโอ้ย ปูด เอาดิเอาโอ้โหตีเบ้าเออนั่นแหละสวยสวยสวยกูไว้ใจมึงนะเนี่ยไอ้แรดจริงๆซูเปอร์แมนโดนปรับ nerf หลายรอบนะ <laughs> nerf จนสงสารเลยจนสุดท้ายแม่งก็ต้องปรับไอ้หลอดหลอด stack ให้มันเพิ่มเร็วนะแล้วก็เปลี่ยน stack อีก นี่เราจะไปทำเพื่อนค่อยจูดเข้าไป โอ้ย ใครตายวะ ออกนี่เลยเอ้ยไม่ใช่ต้องออกไอ้นี่ เกาะนี่ ตามสูตรตามสูตร กูมาแล้วเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยฟูด กูรอดไหมเนี่ยรอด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  เออสวยสวยสวยไอ้แรดมึงนำเลย อุ้ยแวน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  เอาเลยฮึบไอ้จุ๊บปุ๊บอืม โอ้โอ้โอ้ยกูต่อยเจ็บกูโดนตุ๊กตาต่อย เงี้ยวซาต้าล้วงใครวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซาต้า เออ เออนี่นี่กันเพื่อนกันเพื่อนบอกแล้วกูเล่นซุปปั่นเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่จังหวะนี้สวบเข้าให้ ชูกำลัง เฮ้ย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  คิวคิวมาคิวมา ชูกำลัง ชูกำลัง วุบ ปากกูเหม็นดิ ห้าสี่ สามถอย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 อันนี้ถอยมันตั้งหลักได้มันตั้งหลักได้ เอามกเอามกเอ้ยมังกรมกอะไร เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ยังไง เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวบินดูให้ เห็นแม่ง อะไรอยู่บนเรดาร์กูปาดหมดอะตอนเนี้ยเอ้าเฮียกูกดผิด เฮ้ยต้องชูกำลังละ ชูกำลัง โว้ไปละกูไปละ โว้ โว้ เยอะเกิน เอาเลย ชูกำลังนั่นแหละ ไอ้เหี้ยกูเก็บสองเลยเหรอเนี่ยสวดเข้าไป รวดกูพร้อมชูกำลังรอแล้ว ฟุบปล่อยเลเซอร์ ได้แล้ว เกาะนี่ต่อ เกาะกันเวทมีติดโล่มานิดหน่อยเอายังซาต้าสามสอง ชูกำลังเฮ้ยเหี้ย เอาเหี้ย ชูกำลัง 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 มา กูมาปั่นโอ้ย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  ชูกำลัง ปูดเข้าไปนั่นแหละสวดสวยสวยสวย เป่าลมไปพลังปากเหม็น พลังไม่แปรงฟันไปชิว โอ้ยมีอีก ต่อยต่อย ต่อยกูจะตายเฮีย เอา ชูกำลังไปแล้วไปแล้ว ยังไง ชูกำลัง ชูกำลังไอ้เหี้ยกูโดนว่ะเฮ้ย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  ชูกำลัง ชูกำลังมาดิ ชู กำลังไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูไอจริงอันแน่ เดี๋ยวชูกำลังดูชูกำลังต่อ อย่าให้ไอ้คิวเลนเกิดมึงเกิดทีซวยเลย เฮ้ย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  ชูกำลังเอาดิ ตันใครบ่ได้อะ เอายังลุย ปูดเข้าไป ชูกำลัง ชูกำลัง โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย เก็บจบเกมจบเกมจบเกมเฮ้ยจบเกม มึงเมกาแล้วไอ้เหี้ยมึงเอาจบดิ จบจบจบอย่ามึงจบเหี้ยอะไรกูขอดาวดาวตรงนี้ จบเกม ชูกำลังเป็นไงพลังชูกำลัง โอเคได้มาอีกดาว รอดรอดรอด กดอ่านไม่ทันใครพีพี มึงก็ได้อยู่แล้วไอ้กระรอกเอ้ย เงินไฟเตอร์ก็มา โอ้ยเหี้ยเจ็บคอ ฮะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมใครอยากเล่นด้วยก็ add มาได้ครับผมโอเค to be continue เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยนะ